สวัสดีค่ะ The Holiday Edit with Nikki and Earl เสนอตอนไปกินโอโคโนมิยากิกัน คือไม่ใช่อะไรนะคะ ดูการ์ตูนมาอาจจะเป็นเรื่องชินจังหรืออะไรสักอย่าง เขาไปกินโอโคโนมิยากิแล้วอยู่ดีก็อยากกินมาก อยากกินมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ก็เลยหาร้านโอโคโนมิยากิในไทยกินกันค่ะ ก็เลย search เจอร้านนี้นะ ชื่อ Hiroshima Pizza Okonomiyaki ค่ะ อยู่ที่สุขุมวิท 33 คือเราผ่านแถวนี้ประจำนะคะ เห็นร้านนี้มานานแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่เคยลองกินสักทีนะคะ วันนี้รู้สึกอยากกินโอโคโนมิยากิ ไม่รู้ทำไมแบบร้อยวันพันปีไม่เคยอยากกินนะคะ ก็เลยมากินกันค่ะ ร้านนี้จะเป็นโอโคโนมิยากิสไตล์ฮิโรชิมานะคะ โอโคโนมิยากินี่คือเขาก็จะมีหลายสไตล์นะ มีสไตล์แบบโอซาก้าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นสไตล์ฮิโรชิมาเนี่ย แป้งเขาจะไม่ได้ผสมกับกะหล่ำปลีนะคะ มันจะแยกกันแล้วแป้งก็จะค่อนข้างบางค่ะ วันนี้เรามา2คนสั่งโอโคโนมิยากิ2ที่แฮมเบอร์กด้วย ก็ เดี๋ยวมาลองกินกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ นี่เขาก็ผัดหน้าเตา คือที่นี่เขาจะผัดให้นะคะ ไม่ได้ให้เราผัดทำเอง เพราะว่าเขาบอกว่าแป้งของที่นี่มันเป็นแบบบางใช่ไหมมันจะค่อนข้างทำยากต้องใช้ skill นะคะ วันที่เรามาเนี่ยประธานาธิบดีคนก่อนของญี่ปุ่นถูกยิงเสียชีวิต เป็นเหตุการณ์ที่ น่าเสียใจแล้วก็น่ากลัวมาก ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น ในยุคนี้โดยเฉพาะญี่ปุ่นด้วยนะคะ ก็ คนญี่ปุ่นเขาก็มาดูทีวีกันใกล้ๆเลย นี่มาแล้วโอโคโนมิยากิของเรา
น่ากินมากเลย
ของเราเป็นอูด้งนะคะแล้วของพี่เอิงเป็น
อันเอิงเป็น special นะคะ อันนั้น
โซบะค่ะ ชิ้นใหญ่มาก จะกินหมดไหมิเนี่ย
น่าก น อันใหญ่นะเนี่ย
แป้งเขาบางๆมากเลยนะคะ ของเรามีใส่โมจิด้วยแหละ
เราสองคนจะกินหมดไหมอ่ะ
จะตัดแล้วนะคะ ชิ้นนี้เป็น special ค่ะ
น่ากินอ่ะ
แล้วก็เลือกเป็นเส้นโซบะนะคะ น่ากินมากเลย โอโคโนมิยากิเนี่ยเป็นอาหารที่เกิดขึ้นในช่วง World War นะคะ ในช่วงที่ญี่ปุ่นขาดแคลนข้าวค่ะ เขาก็เลยเอาแป้งมาดัดแปลงเป็นอาหารชนิดต่างๆนะคะ ก็เลยเกิดโอโคโนมิยากิขึ้น อันนี้เป็นเส้นอูด้งค่ะ ใส่โมจิด้วยอร่อยมากเลย เจ้าของร้านแนะนำว่าใส่โมจิแล้วจะเด็ดนะ มันเด็ดจริง มันจะดึงๆ แล้วมีความแบบไม่ไหม้นิดนึง ไก่ทอดของเขาก็อร่อยนะคะ นี่กรอบๆ จิ้มกับเกลือค่ะ ก็ร้านนี้ราคาไม่แรงนะคะ เหมาะกับมากินกับเพื่อน หรือว่าเพื่อนๆที่บริษัทน้องๆมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย มีเครื่องดื่ม กินได้เปิดถึงดึกเลยด้วยค่ะ ร้านนี้นะคะ บ๊ายบาย